สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winner Gamer นะครับ เรามาถึงกัน EP ที่ 10 แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ หรือใครที่เพิ่งเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ ก็แนะนำให้ไปดู EP แรกก่อนเลยนะครับ ถึงจะเร้าใจครับผม ตอนนี้ครับ Sunderland ของเราขึ้นมาอยู่พรีเมียร์ลีกเรียบร้อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีเงินทำทีมอยู่ที่ 64 ล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ผมก็จะพาน้าจอนนะครับ มาแต่งตัวใหม่กันหน่อย เราขึ้นมาพรีเมียร์ลีกแล้ว อยากแต่งตัวจับจ้าบบ้างครับ สโลแกนก็คือจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนครับผม เสื้อทับในเสื้อข้างในเนี่ยขอเป็นสีแดงครับ เสื้อคลุมนอกครับ มันต้องแดงอยู่แล้วครับ เอาแดงนี่ โอเค แล้วก็เป็นผมไปเจอมา นี่ ขาสั้นครับ สีแดงโคตรเฟี้ยว <laughs> เฟี้ยวเกิน แล้วก็ถุงเท้าก็ต้องแดงครับ เหมาะเข้ากับสีของสโมสรเลยนะฮะ รองเท้าก็ต้องแดงครับ โอ้โห โคตรจะเฟี้ยวครับนะจอนแม่ ดูหล่อเลยครับ ชุดนี้นะฮะ เราจะลุยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับผม และนี่คือนักเตะที่ผมนั้นหมายปองมาตั้งแต่เราเล่นในแชมเปี้ยนชิพเลยครับ ก็สำหรับวอชิงตันนะครับ แล้วก็ เดนิเอลเจมส์ครับ แต่ว่าเดนิเอลเจมส์นั้น ตกลงเซ็นสัญญากับ โอ้กำลังทำสัญญากับอาร์บีไลป์ซิกครับ เราแจมครับดีลนี้เราสนใจมากๆ ขอแจมหน่อยแล้วกันนะครับ 8 ล้านครับ โอ้โห ชิลครับ ตังเรามี 7 8 โอเค โอ้โห เราไป 9 เลยนะฉีกไปเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้เท่าไหร่นะครับ ว่ายังไงครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ในที่สุดเราก็ได้เซ็นสัญญากับเดนิเอลเจมส์สักทีครับ มาครับ ผมรอคอยวันนี้มานานมากครับจอนี่ก็เอาหล่ออย่างเดียวเลยฮะ โอ้สัญญาคูเชียลมาเลยครับ โอเคครับ ผมไม่ขาดครับ สัญญานายจะอยู่กับเรา เอาฉันให้ไป4 ปี เอาไหมภาษีสัญญาก็แล้วแต่ไม่มีครับ เราจะเสนอ ให้กับเดนิเอลเจมส์อยู่ที่ เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห ตกลงครับ เราตัดหน้าครับผม เรียบร้อยครับ นักเตะที่เรา รอคอยครับผมเดนิเอลเจมส์ครับ เพื่อนๆเนี่ยมารอรับเลยครับ กองหน้าครับอีกคนหนึ่งครับ เดวิสวอชิงตัน ไปยื่นมาเลยครับ มาเลสกาขอ6.4 ล้านไม่มีปัญหา เอาไปเลย เรียบร้อยครับผม โอ้โหตกลงครับเรียบร้อยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เชลซีครับ โอ้ยขออภัยเชลซีเฉย วอชิงตันครับใส่เบอร์18ครับ เอาละครับตัวผู้เล่นครับเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับเนื่องจากตัวที่เรายืมมาใน ซีซั่นก่อนครับก็ได้ กลับสู่ทีมเดิมไปแล้วครับการเล่นของเราครับก็จะเปลี่ยนแบบกันหน่อยครับเราจะไปเล่นในแผน 4-3-3 แบบนี้นะครับแบบ Attack นะฮะเนื่องจากเราเห็นศักยภาพของโอซิเช่ครับเราก็จะให้ไปยืนเป็น CAM ตรงนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนจะวางแท็กติกเราก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เบลลิงแฮมครับก็จะมายืนคู่กับบราวน์ตรงนี้ครับส่วนแนวเป็นโอซิเช่ครับมายืนครับนี่ครับอย่างนี้เลยแล้วก็ทางด้านของวอชิงตันก็ขึ้นไปเจมก็แน่นอนครับเขา มาเพื่อเป็นตัวจริงครับ นี่ อาวาโรก็สำรองไปครับตำแหน่งก็จะประมาณนี้ครับเป็นโอ้คอนนารีได้หน้ามาแล้วครับ <laughs> หลังจากที่อัปเดตเนี่ยหน้าก็กลับมาแล้วครับมีหน้าเรียบร้อยก่อนอื่นก็ ต้องไปเล่น pre-season ก่อนนะครับคือตอนนี้ทีมเราพร้อมมาก ไปรายการที่ น่าจะค่าเงินเยอะที่สุดครับ ตรงนี้เลยครับ ไปกันเลยงงมากไอ้เซอร์คินมันไปโดนแดงตอนไหนวะกูยังไม่ได้แข่งสักนัดเลยเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยเอาละครับแมตช์แรกครับเราจะไปเจอกับทางด้านของสปอร์ติ้งครับซึ่งเซอร์คินครับไปโดนแดงตอนไหนผมก็งงเลยอะ ยังไม่ได้แข่งสักนัดเลยมันโดนแดงซะแล้วโอ้โหนักเตะเราเหลือ ร่อยหรอมาก <laughs> โอเค เราไม่มีการ rotation ครับเราใส่จัดเต็มเลยครับเราอยากดูว่าแผนนี้มันจะเข้ากับทีมหรือเปล่านะครับ ไปลุยกันเลยครับผมเอาละครับ เริ่มเกมครับผม กับแผนใหม่ ทีมโอเคครับ โอซิเช่ให้มา โจบ อเวโรมองแล้วให้ต่อไปที่คอนนารีปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ยิงลูกนี้อย่างสวยครับ ซันเดอร์แลนด์ออกนำเป็น1-0ครับผมจากคอนนารีครับผม ชุบมา ฮุกเข้าในที่ชุบ ไปที่เดนิเอลเจมส์เดนิเอลเจมส์ยกมาโอ้ไม่ใช่ครับขออภัยโอ้โหดูผิดแล้วเดนิเอลเจมส์ยิงโอ้โห เมื่อกี้ดูเป็นเดนิเอลเจมส์ได้ไงงง <laughs> โอ้เมื่อกี้เป็นโอซิเช่ครับและเดนิเอลเจมส์ตัดเข้ามายิงก็นิดเดียวครับแหม โอ้โห โอ้โหซ้ำลูกนี้ เซฟครับ โชว์เบลลิงแฮม เอาเข้าไป ตัดเข้ามา โอ้โห โดนเสียบอย่างนี้ก็แดงครับ โอ้โห ไม่มีบอลเลยครับคนล้วนๆครับเมื่อกี้นี้ โอซิเช่แทนมาที่คอนารียิงโอ้ย ชนเสาครับโอ้ย โอเคคอนารียังได้อยู่ เข้านายไปที่โจเบลลิงแฮมคืนมาที่เจมส์โอ้โห งงไปหมดแล้วหลงเดนิเอลเจมส์กับลีเจมส์ โอ้โหไม่ถึง โอ้ย โอ้ย โอ้เกือบโดนตีเสมอ โอ้เครียดเลยครับโค้ชจอห์น น่าเครียดเลยฮะ จังหวะเมื่อกี้นี้ โอ้โหให้ไม่ดีครับ จบครึ่งแรกครับเรายังนำอยู่ที่1-0ครับผม เข้าในมาคืนกลับหลัง ยังไง จิ้มได้โอ้โหบาลาดนิ่งมากครับ ไปต่อไปที่ อาเวโร แล้วยกไปที่เดนิเอลเจมส์ โอ้โห จะหักเข้าไปก็โดนจิ้มครับ จิ้มโอเค จิ้มได้เอามองเห็นคอนารีครับจ่ายมา คอนารี ออกไป ที่อาเวโรยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะไม่มีประตูแล้วครับเกมนี้ นึกว่าจะจบแค่ 1-0 ครับ เอาจนได้ครับ
Such ease, it's just a change of pace.
แล้วยิงด้วยซ้ายแล้วนี้เสาสองชนเสาเข้าครับ
No stopping that. What a great finish.
เรียบร้อยครับ ชนะไป2-0ครับผม ในแมตช์ pre-season นัดแรกครับ <laughs> ดูชุดพี่เขาครับ โอ้มันจะเท่อะไรขนาดนั้น โอ้โห โคตรเท่ ก็สำหรับ pre-season ครับผมก็ขอ skip 2 แมตช์รวดเลยครับ เพื่อเร็วต่อการที่เราจะได้ไปเล่นพรีเมียร์ลีกนะฮะ แมตช์ต่อมาที่เราไปเจอก็ไปแพ้มา 3-0 ครับผม หลังจากนั้นก็มาเสมอ 1-1 นะครับมาดูนักเตะคนใหม่ครับนิโยนี่ครับจากลิเวอร์พูลครับเป็นดาวรุ่งครับที่ผมไปเซ็นมาครับไปแอบส่องฟอร์มมาถือว่าโอเคใช้ได้เลยครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับดาวรุ่งจากเชลซีครับอัฟฟรีครับผม ตัวนี้ แอบไปส่องฟอร์มมาก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะฮะก็เลยอยากจะเซ็นมาเพื่อปั้นนะครับเอาละครับในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง พรีเมียร์ลีกนัดแรกครับผมเจอกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับ เราจะเป็นฝ่ายที่ต้องออกไปเยือนก่อนนะฮะมาดูผู้เล่นน่าจับตามองครับโอ้โห4 คนครับ มาในระบบ wing play ครับต้องระวัง ด้านข้างให้ดีครับก็ประมาณนี้ครับไปลุยกันเลยครับผม ว้าวบรรยากาศพรีเมียร์ลีกนัดแรกครับผม มาเยือนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ด อันนี้คือเล่น นอกบ้านนะครับเรามาเยือนนะครับก็ โอ้โหเยอะมากครับนี่ครับโอ้โหอยากเห็น scoreboard แบบนี้มานานแล้วครับ พรีเมียร์ลีกนัดแรกครับผมตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ โอ้โห
Certainly used to winning. It is a step up in standards, but I'm sure they'll be ready. The aim has to be to stay in the league and just keep building. A win away from home is certainly
โอ้ย
boost.
ได้เจอทีมจากพรีเมียร์ลีกแล้วครับ รู้สึก ฮึกเหิมขึ้นมาทันที <laughs> โอ้โห โค้ชจอห์น นำทีมได้ดีครับ พี่ๆที่ขึ้นมาพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะต้อนรับน้องๆดีหรือเปล่า โอ้โหมาดู line up ครับ คิดถึงเหลือเกิน
The two strikers to occupy both centre-backs.
อยากเห็นแม่อยากเห็นมุมนี้มานานเลย ครับ line up
When they attack, they'll combine, and the wide midfielders, they'll get forward to provide crosses for them both.
โอ้โหสวยมาก ครับ สวยมากครับสวยมาก
Here's the Sunderland lineup.
มาดูทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับ
Yeah, they're playing a 4-3-3. The front three are going to need to link up well and make sure the central striker isn't too isolated.
นี่ ครับโอ้โหมาเล่นพรีเมียร์ลีก ในรอบหลายปีเลยครับ
If it's on one side, can the other winger come in and be that second centre forward?
ตกไปนานครับ เพิ่งขึ้น มาครับ นี่ฮะเลยครับเราเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับผมพรีเมียร์ลีก นัดแรกครับ
And with that, the first half is underway.
คอนนารี ให้ออกไปที่อเวโร
Different angle of attack. Moving the ball nicely.
มันพลิกไม่ได้ครับโอ้โหแน่นเหลือเกิน เปิดลองดู อ้าวติด
Stopped straight away.
โอซิเช่ยกไป
Adil Aouchiche.
ยกไป ยังไงครับ
Daniel James.
เดี๋ยวนี้เจมเก็บได้
And the flag is up to stop them here.
เอา โอ้ล้ำหน้าครับแม่
A really tight call.
อ้าวยกตัดได้ ยกไป
Jimenez.
เอาโอ้โหมีเจ็บเลยครับแต่ว่ามาดูจังหวะนี้ก่อนโอซิเช่
Really nicely played.
จังหวะนี้ยังไงยิงโอ้โหนิดเดียว
What can they do with this now? And it's not far away. It deserved a goal.
เอาเวโรดึงกลับไป เข้าไปที่จบ
Puts it back.
แล้วออซิเช่ยิง
Really well to keep that out.
ยังเซฟดี
One with 32 minutes on the clock.
เฮ้ย โอ้โห
Hang on, that could be it.
หลุดง่ายเกินโอเค
Just needed the finishing touch.
ได้ ออกมาที่
He spent over the past few years.
ออซิเช่
When you look at this, it's an absolute bargain.
ออซิเช่
He's a good player that's going to add a real quality, and I'm sure he'll have loved to be put into this out.
ออซิเช่ไหล ไป คืนมาโอ้โห จะหักเข้ามาให้กับคอนอรี่ก็โดนติดบล็อกครับ กลับมาตั้งกันใหม่แล้วก็หมด
And the first 45 minutes at Brentford
เวลาครึ่งแรกครับ ยังเสมอกันอยู่ที่ 0-0 เอา
have come and gone. Let's hope the second half sees an improvement.
คอนอรี่มาเลยครับจังหวะนี้ยังไง มองเห็นโอ้โหใจกว้างเกินเอ้า
The goalkeeper has made it his.
แม่ นึกว่าจะ นึกว่าเมื่อกี้นี่งงเลยคืออะไร เวก้า ไม่ใช่เวก้าขออภัยเป็นเวก้าได้ไง เมื่อกี้นี่งงเลย
And the Premier League fare continues to come your way here on EA TV as
ออกไปที่เซอร์กิน เซอร์กินก็นาย ครับที่โอซิ
Brentford face Nottingham Forest.
เช่ โอ ซิเช่ไหลมาที่คอนอรี่แล้วขอปั่นดูและเรียบร้อยครับโอ้โห
Really hope you can be with us for that. And there it is. Oh, but the flag goes up. It's not going to count.
คอนอ เอา โอ้ย
Yeah, isn't it? He certainly thought so as well, and he's making that clear to the assistant.
ล้ำหน้าครับ โอ้ยิง อย่างสวย ทำได้ไงวะ โอ้โห โอเคล้ำก็ล้ำ <laughs> ต่อไปที่คอนอรี่ครับดึกคอนอรี่เห็น เดนิเอลเจ
Nicely played through.
มส์ความเร็วแล้วจังหวะที่ตัดมาโอ้โห
It's overhit
เดนิเอลเจ มส์แม่
and behind it goes.
ยังปฏิปต่อกับเพื่อนไม่ค่อยดีครับ
Session.
จิ้มได้ป่ะโอ้โห
Really good pass.
เจมิเนส ตัดได้ เอานายมา โอซิเช่
A chance now for a quick transition.
ไป ต่อแล้วยกไปที่เดนิเอลเจ
Promising looking ball. And nicely and in.
มส์ยิงลูก นี้ เรียบร้อยครับโอ้โห
There it is. That's the breakthrough. And fully deserved, you have to say.
เดนิเอลเจ มส์ ครับ โอ้โห
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
แมตช์ แรกก็ยิง ประตูได้เลยครับ
They were so quick to get out from the back
โอ้
and then through on goal.
ยความเร็วครับเมื่อกี้
He never really had any doubt he'd slot that away.
คือออกตัว ได้ดีมากครับ นี่ฮะ
It's a really composed finish.
เร็วมากครับแล้วก็ยิงไปที่เสาสองก็เรียบร้อยครับ ซันเดอร์แลนด์ครับออกนำไปก่อนครับ1-0มาที่เวก้า เวก้าเข้าใน คอนเนอรี่เห็นช่องแล้วแทงไปที่ เดียวนี่ ยกมาที่คอนเนอรี่หนตัวไกลแล้วให้มาโอ้โห
That is a magnificent intervention.
ไม่ถึงเดนิเอลเจมส์ครับ
Decent move, but the chances don't come better.
มาที่ ดิโอนี่ กระชาก มา
Looking at pace, this could be dangerous.
มองเห็นเดนิเอลเจมส์แล้วตัดเข้าไปได้แล้วโอ้โห
That might have ended up being better than it has.
ไม่ถึง เดี๋ยวนี้ยิงเซฟซ้ำแล้วโอ้โห ไม่ได้ครับแม่ ต้องเอาให้อยู่ครับ
This is a positive move as they seek that equaliser.
โอ้ย
Gets past really nicely,
เสียวใบเหลือเกินเมื่อกี้ ดิ
but that's a really good recovery to win the ball.
ถ้าฟาวเนี่ย ใบแดงแน่นอนครับเล่นอย่างนี้ เซอร์กินอ๋อให้ไม่ดี ยังไงโอ้โห
Played through nicely.
โล่งๆเลยครับแล้วจิ้มทันเฉยเอาแต่จ่ายไม่ดีครับเซอร์กิน ยังไง
Making decent progress here.
จิ้มโอ้โหเอาอยู่ไม่ได้นะโอ้ยแพทเทอร์สันเซฟ
Their lead.
That is a top save and such a crucial part.
โอ้โห
Over it comes.
เคลียร์ นิโยนี่
And the danger is cleared.
โอ้โหจะไปอีกแต่ว่าเอาแล้วโอ้ โหไม่พ้นขีดอันตราย
Great chance here.
ยังไง แล้วโดนยิง
Well, not a million miles away.
No, it was close. Decent effort that.
ยัง แค่
Just need to
เป็นลูกตั้งเตะครับ
away and short.
เวก้าเข้าในมา แล้วแทงที่นิโยนี่โอตัดได้ครับ นิโยนี่ นิโย นี่แล้วยิงอุ้ยแล้ววิ่งมาซ้ำคือ
Chance might
อ๋อวอชิงตัน
the second time of asking.
แล้ว ปิดกล่องครับมา
Where was his defense?
2-0
That is inexcusable.
โอ้โหนี่คือการที่ขึ้นมาพรีเมียร์ลีก ในรอบ ไม่รู้ว่ากี่ปีแต่นานมาก โอ้โห พวกเขาทำได้ครับปิด
Well, as the replay shows, this is all about making sure you anticipate what could happen.
กล่องเลยฮะ เดี๋ยว นี้ยิงก่อนนะครับแต่ว่าติด เซฟแล้ววอชิงตันวิ่งมาซ้ำเรียบร้อยเลย
It's a good shot towards the far post.
ครับ
The goalkeeper manages to get something on it, but it's brilliant how he reacts, and what a fantastic finish.
วันนี้นักเตะที่เซ็นมา ใหม่นั้นทั้งสองคนทำ ประตูได้ครับ โอ้ถือว่าเซ็นได้ดีเลยครับนี่ครับวอชิงตัน โอ้โห แล้วผู้ตัดสินก็เป่า
The referee brings the game to a close.
นกหวีดครับเป็นเอาว่า
Points going back to the visitors.
ซันเดอร์แลนด์นะบุกมาชนะ
Well, I certainly didn't expect that, but he
ถึง 2-0ครับโอ้โหแล้วเป็น
deserved to win. They showed a real togetherness.
นัดแรกของพรีเมียร์ลีก
They were so well organised on and off the ball.
ด้วย นะฮะ
What a way to start the season.
ดีใจครับดีใจ นะครับก็เกมต่อไปครับเราก็จะไปเจอกับทางด้านของไบรตันครับที่ไปแพ้มานัดล่าสุดครับโดยแมตช์นี้เราก็จะจัดเต็มครับชุดใหญ่ครับผมแล้วก็เราก็จะเล่นในบ้านด้วยนะฮะไปลุยกันเลยครับเอาละครับเริ่มเกมครับผม
Ball and we're away.
ไบรตันเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อน
The forward progress continues.
โอ้จิ้มได้โอเค โอ้โหแล้วฟาวล์ครับ
Free kick, chance comes their way from a really dangerous position.
ระยะนี้ก็น่าเป็นห่วงครับเล่นเร็วหรือเปล่าโอ้โหเขาเอาฟรีคิกเลยฮะ แล้วโอ้โหเกือบโดน
Any defensive worry.
ยังไงคอนนารีเอาลงคอนนารีตัดเข้าในคอนนารี เห็นเพื่อนแล้วให้มาเวก้าคอนนารีอึ๊บโอ้โหมันแน่นไปหมดครับ ยังไง จะเปิดหรือเปล่าไอ้น้องเปิดเข้ามาสิเป็นไงล่ะ อุ้ย ล้ำหน้าจาน ไม่ล้ำเฉย
Might be promising.
และยังไง และ เจ้าเปโด เฮ้ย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 โอ้โหยิงไปก็ติดครับนี่ครับ
Jorginho Rita.
โอเคเอา บาลาดอุตส่าห์ตัดได้ เอา โอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วไหลมาเป็นสั้นออกมา ขวาไว้ได้ครับโอ้โอซิเช่น่าจะไม่ไหวครับต้องเปลี่ยนออกเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันโล่งอย่างนั้นโอ้โห โดนลูกสูตรของไบรตันครับ โอ้โหโดนนำไปก่อนเลยครับ1-0มันมีตัวหนึ่งวิ่งหลอกเข้ามาครับ แล้วขึ้นโขกตัวเดียวเลยก็โอ้โหออนไลน์เอาไม่อยู่ครับ มาที่ เจมมองเห็นเอาคอนนารีหลุดมาแล้วยังไงจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงโอ้โห ยิงออกไปครับแม่
It's a huge opportunity to equalise.
คอนนารีนี่ยัง ไม่มีโอกาสที่ยิงแบบ สวยๆเลยครับ และก็จบ
Referee's whistle brings the first 45 minutes to a close.
ครึ่งแรกครับ เราโดนนำอยู่ที่1-0ครับ ยังไงครับจังหวะนี้ ไหลคืนมาแล้วยิงติดครับ จูเก็บได้จูปาจีเดนิเจม เจมความเร็วโอ้โหพิวมากครับโอ้โหแต่แตะบอลยาวเกินไปเอาแต่ยังได้อยู่ที่คอนเทอรี่
Yeah, it's an exciting signing. It was reported that he went for around
จูบ โอ้โห โดนอ่านได้ครับ
I think.
โอ้สเต็ปเหลือร้ายจริงๆ เจมได้โอเค ออกมา จะให้เวก้าไม่ถึงตลอดครับ ตัดดีเหลือเกิน เอาจูบเอาคืนมาได้ จูบมา ที่เจม บราวน์เมื่อกี้โดนดึงกรรมการไม่ว่ายังไง ออกไปจีแล้วเปิดเสาสอง คืนมาได้เอ้าคอนนารีคืนมาที่เดนิเอลเจมส์ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอได้ครับจากเดนิเอลเจมส์ โอเคครับ โอ้โหยังโล่งครับ
Well, take a look at this. The manager won't be happy with how his team defended there.
เข้าซ้ายแล้วก็ซัดเลยครับ
They've got to get forward, show some fight when they try and win the ball back.
ลูกนี้ โอ้โห ยิงแรง มากครับเดนิเอลเจมส์
Just not good enough.
เดนิเอลเจมส์ กระชากมาโอ้โหไม่มีใครทันเขาฮะ กระชากมาอย่างนี้ว่าไงไหลขึ้นมาที่วอชิงตันแล้วยิงโอ้โหขึ้นนำเลยครับ มา ลงมายิงอีกแล้วครับวอชิงตัน โอ้โห โอ้ซันเดอร์แลนด์ครับพลิกกลับมานำครับ2-1
Well, here's the replay, and it shows great awareness to
นี่ฮะจิ้มมาที่วอชิงตันแล้วยิงที่เสาสอง
I couldn't see him missing from there.
ไม่เหลือครับ
Strong connection. It's a nice goal, that.
โอ้โห ลงมา2นัดก็ยิงทั้ง2นัดเลยครับ ตัดได้โอ้โห มาที่เดนิเอลเจมส์ เจออกไปที่จูบ เบรกแฮม ว่าไง ออกไปที่อาเวโรใช้ความสดครับจี้เข้าไปโอ้โหแต่ว่า อุ้ยตัดได้แล้ววอชิงตันแล้วยิงโอ้โห 3-1โอ้ปิดกล่องครับ โอ้โหอีกแล้วครับ <laughs> ยังไงครับนี่ โอ้โห ปิดกล่องแบบ ไม่คาดคิดเลยครับแม่
Well, if we look at it again,
โอ้พลาดก็ดีครับแล้ววอชิงตันยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับนี่ครับ
creating chances, and you just wondered when the goal was going to come.
ถ้าน้องมาเล่นดีอย่างเงี้ยน่าจะตัวจริงครับ นัดต่อไป โอ้ เนี่ย โอ้โห โอ้ยมันเร็วอยู่แล้วคนนี้โอ้โหแล้วเราก็ โดนยิง จนได้ครับแม่ ไบรตันครับยิงตามมาครับ2-3ครับ ไม่เป็นไรครับเราต้องต้านให้อยู่ครับและก็นั่นแหละ เก็บชัยชนะนัดที่2ได้สำเร็จครับ ชนะไบรตันไป 3-2
They've been brilliant so far, really impressed me.
ต้องยกความดีความชอบเลยครับให้กับ
They've shown a real determination and plenty of quality as well.
ทางด้าน ของ
They'll be hoping that they can keep this up for the rest of the season.
เดนิเอล เจมส์ด้วยนะฮะแล้วก็น้อง เดวิดวอชิงตันของเราครับ ทำผลงานได้ดีครับ นะครับนี่คือนักเตะที่เราจะเสริมในแดนกลางอีกคนหนึ่งครับคาเกเร่ในราคาที่ 28 ล้านนะครับน่าจะ เป็นตัวที่ น่าจะโอเคที่สุดแล้วครับราคา ตำแหน่งแล้วก็ potential แล้วก็ stat ตอนนี้ 80 ก็ถือว่ายังก็โอเคครับ ไปคุยสัญญากันเลยครับดีลรับสุดยอดครับดีลนี้ดีลใหญ่ครับ 30 ล้าน และน่าจะเป็นตัว ที่เราจะซื้อตัวสุดท้ายด้วยนะ ขายเหอะโอเคครับ และนี่คือดีลที่โคตรจะแพงเลยครับ ขอคูเชียลโอเคครับแทนบราวน์เลยครับซึ่งบราวน์ตอนนี้ ก็เล่น แก่ลงไปเรื่อยๆครับ สภาพร่างกายก็ไม่แข็งแรงโอเคครับ คูเชียล4 ปีครับโอเค ค่าเหนื่อยครับเราให้นายอยู่ที่70 ล้าน70 70,000ครับ70 ล้านว่างั้น ตีกลมๆให้เลยฮะ โอเคครับมา คาเกเร่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซันเดอร์แลนด์ครับผม เอาละครับผมขอจบ part นี้ไปด้วยการเปิดตัวของนักเตะที่มูลค่าสูงสุดของซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เจอกันทุกวันที่ว่าง สวัสดีครับผม